ถึงภาพรวมของเศรษฐกิจโลกตอนนี้ยังคงชะลอตัว ส่งผลให้ไทยเองก็ได้รับผลกระทบกับอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ไม่สามารถเป็นไปได้ตามเป้าที่วางเอาไว้ แต่ถ้าเราย่อลงมาแล้วก็เจาะดูนะคะ เฉพาะในกลุ่มประเทศอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ซึ่งประกอบไปด้วยทั้งไทย จีนทางตอนใต้ เวียดนาม ลาว กัมพูชา แล้วก็เมียนมาคุณผู้ชมคะจะพบว่าตลาดแห่งนี้ตอนนี้มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้รับความสนใจจากนักลงทุนต่างชาติไปอย่างมาก แต่ว่าทางด้านผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจเปิดเผยนะคะว่าตลาดในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนั้น ยังมีอุปสรรคทางด้านการค้าการลงทุนอยู่มากค่ะ อุปสรรคที่ว่านี้คืออะไรและจะมีแนวทางแก้ไขหรือไม่อย่างไร ติดตามได้จากรายงานกันค่ะ
เขตเศรษฐกิจอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงหรือ GMS เป็นเขตเศรษฐกิจที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่สิ่งที่ยังเป็นอุปสรรคต่อการลงทุน คือปัญหาคอร์รัปชันและกฎระเบียบซึ่งเป็นข้อจำกัดสำหรับนักลงทุนต่างชาติค่ะ จากข้อมูลของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF พบว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ของประเทศไทยในปี 2558 อยู่ที่ประมาณ 5,700 ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆใน GMS ซึ่ง GDP อยู่ระหว่าง 1,000 ถึง 2,000 ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนประเทศจีนมี GDP สูงถึง 8,200 ดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ข้อมูลของธนาคารโลกในปีนี้ระบุว่าประเทศไทยติดอันดับ 26 ของโลกสำหรับประเทศที่มีความสะดวกในการลงทุน เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ในกลุ่ม GMS ทั้งเวียดนาม จีน กัมพูชา ลาว และเมียนมา ทั้งนี้ความพยายามที่จะแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ระหว่างนักลงทุนไทย และกลุ่มประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง หรือ GMS สถาบันวิทยาการตลาดทุนหรือ CMA ได้จัดอบรมแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ตลาดทุนในประเทศกลุ่มอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ทั้งกัมพูชา ลาว เวียดนาม เมียนมา จีนทางตอนใต้ และไทย ซึ่งจะช่วยทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักลงทุนด้วยกัน และยังสามารถรองรับการเติบโตของเศรษฐกิจและสังคมของประเทศในกลุ่ม GMS นางสาวบุญเฮืองลิดดังแครอล รองประธานบริหาร บริษัทดาวเฮืองกรุ๊ปประเทศลาว ผู้ผลิตดาวคอฟฟี่บอกว่า การลงทุนในไทยในช่วงแรกมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ก็ตัดสินใจลงทุน เนื่องจากมองเห็นโอกาสในการลงทุนมากกว่า และประเทศไทยกับประเทศลาวมีความใกล้เคียงกันในเรื่องของภาษาและวัฒนธรรม
ก็แรกๆก็เข้ามาก็มีอุปสรรคก็ค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าเราหนึ่งก็คือเราใหม่ต่อตลาดเราใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะก็หลายปีอยู่ที่จะ Launch product ของเรา เพิ่งเราทำมานี่ได้ประมาณ 6 ปีแล้วที่เมืองไทย แต่เรามา launch product จริง ๆ จังๆเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งก็ประสบความสำเร็จดี แล้วเราก็ potential ที่ growing ที่เมืองไทยนี่ก็เยอะ
ด้านนายไพบูลย์ กิติศรีกังวาน รองผู้ว่าการด้านบริหารธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวว่า ความแตกต่างของการพัฒนาเศรษฐกิจในแต่ละประเทศในกลุ่ม GMS กฎระเบียบและความยากง่ายของการจัดตั้งธุรกิจ ระบบการบริหารจัดการของบริการสาธารณะ และความแน่นอนของนโยบายต่างๆ ยังไม่ได้รับการแก้ไข ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นอุปสรรคต่อการลงทุนสำหรับชาวต่างชาติ โดยแนะนำว่าควรวางโครงสร้างพื้นฐาน และสร้างพื้นฐานด้านอุตสาหกรรมการผลิตให้มั่นคงกว่านี้
ถ้าจุดอ่อนเหล่านี้เนี่ยได้รับการแก้ไขนะครับ ปรับปรุงเพื่อให้สภาพแวดล้อมเนี่ย เชื้อเชิญนะครับเป็นมิตรกับนักลงทุนต่างประเทศมากขึ้นเนี่ยก็เชื่อว่าการลงทุนในภูมิภาคนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้น มันไม่ใช่เรื่องของการที่ขาดความร่วมมือนะครับ แต่เป็นเรื่องที่ว่า สภาพแวดล้อมประเทศที่ทางการเนี่ยควรจะต้องพยายาม ปรับปรุงนะครับให้ เป็นที่น่าดึงดูดใจให้ความเชื่อมั่นกับนักลงทุนต่างประเทศ
เช่นเดียวกับนายสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ ประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่มองว่าการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศกลุ่ม GMS ควรปรับที่โครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งจะช่วยทำให้การค้า การบริการ และการลงทุนไปได้อย่างทั่วถึง
กลุ่ม GMS ที่พัฒนามาตลอดก็คือพัฒนาทางด้านการค้า พัฒนาทางด้านความร่วมมือทางด้านการบริการ การพัฒนาทางด้านโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เช่นการพัฒนาในเรื่องของถนน กำลังจะพัฒนาในเรื่องของทางรถไฟ เพื่อมีความเชื่อมต่อระหว่างกัน ความเชื่อมต่อระหว่างกันเองที่จะนำไปสู่ ความเชื่อมต่อในเรื่องอื่นๆ ซึ่งรวมถึงความเชื่อมต่อทางด้านการค้าการบริการการลงทุน รวมถึงการเชื่อมต่อทางด้านตลาดทุนให้เติบโตยิ่งขึ้นต่อไปด้วยครับ
ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรความร่วมมือผู้บริหารตลาดทุนในเขตลุ่มแม่น้ำโขงหรือ CMA GMS ซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับตลาดทุนให้กับผู้บริหารตลาดทุนในประเทศกลุ่ม GMS โดยในครั้งนี้มีผู้บริหารในตลาดทุน GMS ทั้งภาครัฐและเอกชนและนักวิชาการประมาณ 50 คนจาก 6 ประเทศ ได้แก่ กัมพูชา จีนทางตอนใต้ ลาว เมียนมา เวียดนาม และไทย ซึ่งถือเป็นโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักลงทุนเพื่อร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจของเขต GMS ต่อไป กรกฤต อิงกองงามถ่ายภาพ โดยนีนาบุญนาค TNN 24 รายงาน